สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นงก็ได้ไปตลาดมานะคะ ไปตลาดกับพี่มานะคะ ไปรถเครื่องนะคะ ก็ไปซื้อต้นไม้มานะคะ หมดเงินจากร้านต้นไม้นะคะ 360 บาทนะคะ 360 บาทนะคะ ได้อะไรบ้างมาดูนะคะ ที่เห็นต้นสูงๆใหญ่กว่าเพื่อนก็คือต้น ลูกเงาะป่านะคะ ต้นลูกเงาะป่าก็จะมีราคาต้นละ120 บาทนะคะ แพง กว่าเพื่อนนะคะ อันนี้ต้นออมนะคะ ออมชมพู 50 บาทค่ะ แล้วก็ สาลิกานะคะ 2ต้นนี้ สาลิกาตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้นะคะ ใบใหญ่ลืมไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สาลิกาลินทองนะคะ อันนี้ก็สาลิกาลินทองนะคะ เขาบอกมีตัวผู้ตัวเมีย อันนี้หัวใจเศรษฐีค่ะ ทั้ง3อย่างนี้ต้นละ30นะ30 บาทนะคะ ต้นนี้ต้นละ100 บาทนะคะ เศรษฐีรวงข้าวนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ต้นเล็กนะคะ แต่ใบสวยนะคะ เศรษฐีรวงข้าวใบสวยมากเลยค่ะ กระถางพลาสติกนะคะ ใบละ20 บาทนะคะ มีหูแฝนด้วยนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ แต่เราต้องมาเจาะรูนะคะ จะไม่ใช้ ที่แฝนก็ได้นะคะ กระถาง5ลูกนะคะใบละ20 บาทนะคะ ซื้อกระถางมาก็ไม่พอใส่นะคะ เพราะว่ามันก็หมดไปแล้วนะคะ กระถางวันนี้ เพราะว่าพี่เขาก็มีต้นไม้มาจากบ้านเพื่อนคนรู้จักเขามาอีกค่ะ อันนี้ต้น ลูกเงาะนะคะ ก็คือจะมีแมลงนะคะ มีแมลงกัดนะคะ แล้วก็บี้แมลงไปแล้วนะคะวันนี้ ความจริงวันนี้คือตั้งใจจะไปซื้อ ต้นเงาะนี้นะคะ แล้วก็ต้นนาคบริพัตรนะคะ เผอิญต้นนาคบริพัตรไม่มีนะคะ ก็เลยได้ต้นเงาะมานะคะ เงาะป่ามาสมดังใจต้นหนึ่งเงาะป่าแล้วก็ ต้นไม้อื่นๆมาด้วยค่ะ ที่บ้านมีออมนาคแล้วก็เลยซื้อออมชมพูมาด้วยค่ะ อันนี้เห็นว่าลูกมันสวยดีนะคะ ต้น สาลิกาลินทองนะคะ ไม่รู้ว่าตัวผู้กับตัวเมียใบเล็กหรือใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะสาลิกาลินทองนะคะ ออกลูกสวยค่ะ ก็เลย ชื่อดีก็เลยซื้อนะคะ แล้วก็ออกลูกสีชมพูสวยน่ารักดีค่ะ ก็เลยซื้อไว้ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่กว่าไม้บรรทัดนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ ต้นละ30 บาทนะคะ ต้นออมชมพู50 บาทนะคะ ที่บ้านมีออมเงินนะคะ ทีแรกพูดผิด มีออมเงินแล้วก็เลยซื้อออมชมพูมาค่ะ ที่เห็นที่30 บาทนะคะ หัวใจเศรษฐี ก็สวยดีราคาไม่แพงนะคะ มีเนี่ยค่ะเศรษฐีรวงข้าวนี่นะคะ ต้นละ100แล้วก็ต้นเงาะป่านะคะ ดอกเงาะป่าต้นละ120นะคะ ต้นละ120ก็ต้นสูงใหญ่นะคะ ต้นเงาะป่านะคะ ต้นละ33ต้น แล้วก็50 1ต้น ต้นละ100 1ต้น ต้นละ120 1ต้น รวมเป็น360 บาทนะคะ จากร้านต้นไม้ แล้วก็เข้ามาแวะตลาดซื้อผลไม้นะคะ อุดหนุนผลไม้ไทยของเรานะคะ ได้ซื้อเงาะ2 โลนะคะ แล้วก็มะไฟโลกว่านะคะ ทุเรียนลูกเล็กนะคะ โล9 ขีดนะคะ อุดหนุนผลไม้ไทยนะคะ ช่วงนี้ สวัสดีค่ะ